เลี้ยวเลี้ยวด้วยภูมิหักเลี้ยวเนี่ยลูก เออ นั่นแหละเก่งมาก ตรงตรง
เอาไม่มองหน้าเลยมองข้างหน้าดิมองหน้าเอาชนแล้ว
มองทางด้วยลูก
โอ้ไม่มองผาเลยนี่ขับมาหาป๊า เงยหน้ามองทางดิครับ เอ้าภูมิไม่เงยหน้ามองทางเลยเออเงยหน้ามองทางดิ เอามาเร็ว เนี่ย
เหยียบมาเหยียบ
มาเร็ว
เหยียบด้วย
เหยียบ ดันก้นหน่อย
อ้าว
หันมาทางนี้ดิ
เลี้ยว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 ยังไง เลี้ยวทางนี้
เอาตืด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 โอ้โห อือหืออือหือ
ตกถนนแล้ว
เร็วมาเร็วมาเร็วมา หันมาดิหันมาเร็วหันมาเร็วหันมาเร็วโอ้ยหันมาดิ อือหือ อือหืออือหือ
เก่งนะเนี่ยเหยียบไปเหยียบไป เหยียบไป เลี้ยวด้วยลูกเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายทำไง
ไปนู่นไปนู่นเออไปนู่นไปนู่น
เลี้ยวซ้าย อ้าวเหยียบไปเหยียบ
เอาเหยียบ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้ย
หันซ้ายอย่างนี้ไม่หาคนเดียว ตาย หันไปฝั่งนู้นแล้ว
ขวาขวาขวา ไป
อ้าวมัวจะสนใจอะไรน่ะ
จะเปิดเพลงเปิดเพลง
จะเปิดเพลง
เออ เร็วไปหาด้านน็อตเร็ว
เหยียบคันเร่งเร็ว
เหยียบไป มองนะน็อตติมองหน้านะน็อต เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวายังไงขวายังไงขวาอยู่นี่ขวาอยู่นี่ ขวาอยู่นี่ขวาอยู่นี่
นี่ นี่ เลี้ยวตามสีสีฟ้านี่ไหมสีฟ้าเนี่ยเอาไปเลย นั่นแหละเออเลี้ยวตามสีฟ้าเลย
ขวาด้วยลูก
<laughs> ไปไหน อ้าวเลี้ยวตามสีฟ้าเร็ว
มองนะน็อตไปทางนั้นน็อตเลี้ยวไปทางนั้นน็อตเลี้ยวไปทางนั้นน็อตเร็ว
นั่นแหละเก่งมากเหยียบเหยียบเหยียบเนี่ยทำแบบเราสอนนะเหยียบเร็ว
เออเลี้ยว
หักมาเลย <laughs> ทำสองอย่างไม่ได้เหยียบกับเลี้ยวไม่ได้
นี่ยังงงอยู่
เอ้า
เปิดเพลงด้วย
อยากจะเปิดเพลงอยู่ <laughs>
อ่าอะไร
ไหนทำไงทำไงชนแล้วทำไงครับ
ทำไงอ่ะ อ้าวไปไปแล้วอ่ะ
ต้องทำไงต่อนะ อ่าเลี้ยวถูกต้อง เหยียบคันเร่งมา บึ้น บึ้น
อ้าวแบตหมดเหรอ
บึ้น
เยี่ยมหมดแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีมันมีเกียร์ไหมเนี่ย
ไม่มีครับน่าจะแบตหมด
สตาร์ทใหม่คะ
อ๋อเหรอ
อ่าอ่านั่นแหละ
โอ้วางแล้วเหยียบเลย
เอาเยียบ อ่าแสดงว่าแบตหมดแล้ว
เลี้ยวอะไรเลี้ยวอะไร
ชนไปไม่ได้ครับ ขับรถดีๆต้องขับรถไม่ชนใช่ไหม ถอยคันเร่งออก
ไม่อยาก
นั่นแหละ
แล้วอีกรอบนึงก็พาจบ
อุ้ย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 
คืออะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยจะถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โห
โอ้ยขับชนติดไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ถอยหลัง อ่า เดินหน้าใหม่ครับ เร็ว
เอาชนใหญ่เลย
ยังไปไม่ได้กัน
ไปไม่ได้ถอยหลังนี่
เอา
กดกดอีกทีนึงเดินหน้า
เร็ว
กดเดินหน้าถอยคันเร่งใหม่เหยียบใหม่ กด นั่นแล้ว
โหล้างผลาญ
โอ้ ถอยหลังถอยหลัง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า papakapoom ขับรถเก่งเดินหน้ากดกดปุ่มเดินหน้าใหม่ ตรงนี้ กดไปข้างหน้าข้างหน้านั่นแหละ โอ้โอ้ยหลบได้แล้วนี่
มางี้มางี้มางี้หันมางี้หันมาป้านี่
ป๊าป๊า
หันมาป้านี่
อ่ะหยุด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 
เดี๋ยวไปชนรถนะน็อตแล้ว
เดี๋ยวมาป๊า
ถอยหลังถอยหลังนั่นแหละ
อ้าวเลี้ยวไปหาป๊าป๊า
โค้งเนี้ยอยู่ครึ่งวันอ่ะ
ตั้งใจมากนะเนี่ยมีสมาธิมาก
โอ้ถอยหลังด้วยถอยหลังด้วยนี่โค้งถอยหลัง
ที่เดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้นะ ต้องอยู่ข้างหน้าข้างหน้านิดนึง นั่นแหละ ถอดรองเท้าเหยียบน้ำมันมา ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างบนข้างบน
เอาเร็ว
ข้างบนอีกลูกเออ
เอาเหยียบเหยียบเหยียบคันเร่ง
โอ้ยมีบีบบีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วยนี่บีบแต่ โอ้ยแล้วภูมิขับรถเร็วเลย
เหมาะแล้วเนี่ยพ่อนั่งสบายเลย
อ๋อมาแล้ว
แอร์เย็น ชมหลานเล่นรถ มันใหญ่มากอะใหญ่กว่า
โอ้โหนี่ขับรถของจริงแล้วนะเนี่ยโตแล้วนะเนี่ย
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเทสลามากเลยนะเนี่ย รถ
เท่ากันเท่ากันเท่ากันกับโมเดล
รถเนี่ย
Y อ่ะ
อ๋อแสดงว่าที่ผมเห็นคือไอ้โมเดลสามโมเดลสาม
โมเดลสาม ถอยหลังนั่นแหละอันนี้คืออีกทีหนึ่งเดินหน้าอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง กดอีกทีหนึ่งจะเดินหน้า คนไทยเลยเนี่ยเก่งมาก ติด โอ้ยดูเขาตกแต่ง สวยจังเลยเนี่ย
รถตกแดงสวยเลย
พูดตามไปด้วย ยังไงสวยแต่งสวยยังไง โอ้โหโหเจอของแล้ว
ไม่ลงนะไม่ลง
เจอของแล้วเจอของแล้ว
ไปนู่นไปนู่นนะน็อตชวนเล่น
กันดีกว่า มาปีนกันมาปีนกัน
<laughs>
เฮ้ยผม
อันนี้เขาบอกไม่ให้เข้า
ให้เดิน
ไว้
เขาปิดเขาปิดอันนี้เขาปิด
เขาบอกว่าให้ไปเล่นตรงนู้นตรงนั้นน็อตนู่นนู่นนั่นน็อตไปปีนอะไรอยู่ไปดูดิ
ปีสอง
ไปดิไปดิ
ใช่เปล่านะน็อตปีนเขาเปล่า
บอกว่าน้าน็อตปีนทำไมมันมีบันไดบอกน้าน็อต
อยากน้องอยากเล่นอย่างเดียว
เออก็ไปเล่นนี่ใครว่าหนูอ่ะ
อุ้ย
อ่า
อุ้ยขึ้นมาอุ้ยสูงด้วยมา ค่อยเดินมาค่อยเดิน
อ้าว
อ๋ออ๋ออ๋อเอาดิ เอาดิ
ไหนลองลองภูลองภู
ไม่เอา
สไลด์ลงมาตรงนี้ก่อน นี่สไลด์ลงมา
แม่ของอยากไป
ก็ไต่ไปทีเนี่ยเกาะนี่เกาะข้างๆนี่ที่ป้าเคยบอกไงผมเคยเล่นแล้วที่ไอ้หัวหินน่ะจับตรงนี้จับตรงนี้
เอ้ย
ไม่ต้องกลัวจับตรงนี้นี่
กลัว
อุ้ยกลัวได้ไงจับตรงนี้จับตรงนี้
ถ้าไปถึง
เนี่ยจับเนี่ยจับนี้ได้เลย
กลัวกลัว
ถ้าไปถ้าไป
ลองดูดิ
กลัวเดี๋ยวกาตุนตรงนี้
กลัวขาหล่น
ไป
แล้วก็ เราอยากเดิน
ไม่หล่นจับเนี่ยจับเนี่ยไม่หล่นหรอกลองดู
เรา
เอาดิเอามาจับเลย
ค่อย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 เอาขาลงมาใจเย็นแน่
เลยไปเลยลิงลิงน้อยเดินไปหาละน็อตไปเดินไป
เดินมาเดินมาเนี่ย
เดินไปเดินไป
นั่นแหละ
เดินไป
เอามานี่มานี่เร็วลิงน้อยลิงน้อย
เดินไปเดินไป
นั่นแหละเก่งมาก
เนี่ยแค่นี้เอง
หาลิงน้อยมาเร็ว
เกาะไว้เกาะไว้เร็ว
อ่าเดินตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละเก่งมาก
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอ่ะ
เจ๊กเจ๊กเดินไปเลยเจ๊กเจ๊ก
เจ๊เจ๊
โอ้ลิงเก่งจังลิงเก่งนะน้อง
ลิงร้องไงครับ
บอกตาดูลิงดิดูลิงดิ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาเร็ว
โอ้ยลิง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้ยลิงนี่ปีนป่ายเก่งจังเลยเนี่ย
โอ้ยถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงไหม โอ้โห
โอ้ยกระโดดดีใจก่อนกระโดดดี
อันนี้ระวังนะอันนี้ระวังนะอันนี้ระวังอันนี้มันโยกนะ
โซ่ดีๆนะ
มันโยกนะเนี่ยโยกนะ โอ้ต้องเดินดีๆนะ โหโยกเลยอันนี้โยกเลยอ่ะ
โอ้
โยกเลยค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว โอ้โห โอ้ย
มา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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนี่โอ้ย จากลิงนี่กลายเป็นจิงโจ้แล้วนะเนี่ย
โอ้โหนี่
เฮ้ยจิงโจ้ค่อยๆเดินเนี่ย
เอาเอา เอาเอา
เฮ้ยจิงโจ้ค่อยๆเดิน
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสนุกจังเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ
โอ้ยโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
้ โอ้ย ถึงยังถึงยัง ถึงยังถึงยัง
โอ้โห
โอ้ยลงสไลด์เลยลงสไลด์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดชโยก่อนกระโดดชโย
ลงสไลด์แล้วลงสไลด์แล้ว ลงสไลด์แล้วลงสไลด์แล้ว เอาปื๊ดเลยปื๊ดเลย ปื๊ดเลยปื๊ดเลย
โอ้โห
โอ้
ไปนู่นนู่นนู่น
ย
โอ้ยสนุกสนุกสนุก
ภูมินี่นี่มาขึ้นนี่ขึ้นนี่ เอ้ยมุดเลยมุดเลย
เฮ้ยมุดเลย
เจ็บนะขานั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
เอาเร็วโอ้โหนี่ไม่กลัวเลยเหรอ
จ๊ะเอ
เฮ้ย
๋
นี่ไม่กลัวเลยเหรอ เออเอาตึ๊บ ไปด่านไหนต่อ
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
ผ่านครบทุกฐานเล้ย
โอ ย เริ่มอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกรอบไหม
กลับดิกลับดิกลับกลับกลับ
เอาอีกรอบไหม
อ่ะกลับกลับให้
กลับด้วยต้อง
แม่
นาดาดู
กลับด้วย
แม่
ไปเร็ว
เอาไปไหนต่อ
โอ้โหมันนี่สวนสนุกเจ๋งที่นี่
<laughs> วิ่งอย่างเดียว
ครบทุกฐานอ่ะครบทุกฐาน
อ่าเอาอีกรอบเอาอีกรอบหนึ่ง มาเลย ไต่เชือกอีกไหม ไต่เชือกอีกรอบไหม จับไปดิจับไปดิไต่เชือกไหมไต่เชือกไหม
มาไรเดอร์
ไม่ได้แต่
ไต่ไหมอ่ะ
แต่ตอน
เขาบอกเขาจะลงอันนี้แล้วมาหามามีเลย
อ่ามาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวระวัง
มาเร็ว เร็วเร็ว
เก่งมากเลย
ยอด